สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวของหน่อยอีกแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้จะอยู่กับ นาฬิกาสมาร์ทวอทนะฮะจะ จะจะเป็นโรคลิซึมไปซะแล้วนะครับ พอดีว่าช่วงนี้มันมีเขาเรียกอะไร หกหกใช่ไหม หกหกผมก็ไปลั่นมานี่ครับ นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง เนี่ยมันมีช่วงลดราคาอยู่นะ นะครับผม ราคาเต็มเท่าไหร่ไม่ทราบนะ แต่ผมใช้โค้ดใช้อะไรด้วยลดราคาไป มันก็เหลืออยู่ที่ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้ นะฮะ ก็ เห็นมันถูกดีนะครับ ผมก็เป็นชอบเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆด้วย นะ ก็ลองลั่นมาตัวนี้นะครับ ราคามันไม่แพงครับ เพิ่งได้รับของมาวันนี้ นะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะครับ สภาพกล่องจะเป็นอย่างนี้ ก็ทำงานอะไรได้เหมือนปกตินะครับ ตรวจสอบ โน่นนี่นั่นอะไรก็เหมือนปกตินะครับ แคลอรี่ สเต็ปก็เดินไวเตอร์ตอนหลับ เป็นรีโมทถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเรือน นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จนี่จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเกาะด้านหลัง มุมกล้องอาจจะแคบไปนิดหนึ่งนะครับ ขออภัยหน่อย อ่า แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ ซึ่งคู่มืออยู่ในรถ อ่า ก็ไม่ใช่ประเด็น เอ่อ นาฬิกานะครับที่ได้รับมานะครับ เอ่อ ค่อนข้างเบาเลยทีเดียว นะครับ เบามาก สายนี่เป็นสายยางซิลิโคนนิ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างจะบาง ทั้งบางทั้งเบานะครับ เซนเซอร์ มีอยู่แค่นี้นะครับ น้อย ผมเห็นมีอยู่สองจุดนะครับ อ่า แล้วก็มีหนึ่งปุ่มด้านข้างนะครับ นะครับ หน้าจอก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เต็ม เต็มข้อมือผม เต็มข้อมือผม ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ปุ่มนี้นะครับ หนึ่งปุ่มจะเป็นเหมือนปุ่มปิดเปิดนะครับ ปิดเปิด นะครับ อ่า สไลด์ นะครับ เมนู เมนูเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับได้สองแบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกลมๆ กับแบบ แบบเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แล้วก็เวลาที่เราหมุนเนี่ย มันจะสั่นเนี่ยนะ สั่นค่อนข้างแรงนะครับ แรงเลยทีเดียวนะฮะ เลื่อนลงมาจะเป็นฟังก์ชันการสั่งงานต่างๆนะครับ เนี่ย มี setting มีปรับแสง มี มีสั่น นะครับ มีอะไรก็แล้วแต่ของเขานะครับ บอกสถานะแบตเตอรี่บลูทูธวันเวลานะครับ รวมทั้ง องศานะครับ อุณหภูมิภูมิอากาศอะไรประมาณนี้ นะครับ ถัดมาเลื่อน จากล่างขึ้นบนก็จะเป็นแจ้งเตือนนะครับ จากขวาไปซ้ายก็จะเป็น ข้อมูลสเต็ปนะครับการหลับนอนนะครับ อะไรอะความดันหรือเปล่าอันนี้ จำไม่ได้ละ อันนี้จะเป็นรายงานนะครับถัดไปอีกก็จะเป็นตรวจสุขภาพมีวัด อัตราเต้นหัวใจนะครับ ความดันเลือด นะแล้วก็อันนี้อะไรอันนี้ออกซิเจนในเลือดเนี่ยวัดได้ด้วย นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย เอส พี โอ ทู นะครับ ความดันเลือดนะครับ นะครับมันก็จะ ปลดสวมใส่มันจะเตือนเรานะฮะเนี่ยตัวนี้มันเตือนอันนี้ดีจังเลยชอบ นะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ถัดไปก็เป็นสภาพภูมิอากาศนะครับก็จะมีรายงานตั้งแต่ละวัน นะครับควบคุมกล้องได้ นะครับ ควบคุมเพลงได้นะครับแล้วก็มีการ อะไรล่ะเหมือน ฝึกการหายใจนะครับ อ่าหมดละ ถัดมาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ เนี่ย นะครับสมมติว่าถ้าเราไปที่ setting หมุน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  setting นะครับปึ๊บ เนี่ยก็จะมีนาฬิกาจับเวลา นาฬิกาปลุกจับเวลาเมนูมุมมองนะครับเนี่ยที่ผมบอกนั้นจะมีสองแบบ แบบแบบเรียงเรียงก็ได้นะครับ เนี่ยเรียงเรียงเนี้ย นะครับ ความสว่างนะครับเปิดการสั่น อะไรล่ะโหมดลงละครเวลาที่เราเข้า โรงหนังเราต้องการแบบว่า เสียง ปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับมีรีเซ็ตมีปิดเครื่องแล้วก็มี เกี่ยวกับตัวเครื่องแล้วก็มีแอปนะครับประมาณนี้ นะครับ นับก้าวนอนนี่นะครับมีเมนูออกกำลังกายออกกำลังกายมีอะไรบ้างลองไปดู นะครับมีเดินมีวิ่งขี่จักรยานกระโดดเชือกแบดมินตันบาสเกตบอลฟุตบอล มีหลายตัวนะครับ นะครับ ก็ สวยดีน้ำหนักเบาดีนะครับก็เลย ก็เลยลองสั่งมาลองเล่นดูนะ แล้วก็ใช้งานผ่านกับแอปนะครับซึ่ง แอปนี่จะใช้เป็นแอปตัว เป็นตัวดาวฟิตนะครับตัวคือตัวนี้ นะครับก็ลงรูปเพิ่มเนี่ยอันนี้ผมลงลงสร้างภาพเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ย นะครับก็สามารถสร้างได้นะครับ ครับในนี้ก็จะ บอกเรื่อง จำนวนก้าวการนอนหลับการเต้นของหัวใจนู่นนี่นั่นอะไรนะก็เหมือนปกติครับหน้าตาก็สวยดี เห็นเห็นลักษณะมี จี พี เอส ด้วยนะครับเนี่ย จี พี เอส น่าจะ น่าจะใช้ควบคู่กับ เอ่อตัวมือถือซะมากกว่านะ นะครับ ก็หน้าตาสวยดีใช้ไม่ยากนะครับผม ใครสนใจก็ลองสั่งมาลองดูได้นะครับ ถูกดี นะครับสำหรับคนที่ ชอบเปลี่ยนบ่อยๆเบื่ออะไรเงี้ยนะครับ สายเป็นแบบสลักเปลี่ยนตรงนี้นะครับ
คุณดีเดี๋ยวติลูกเอ้ย
นะครับกด
เป็นภาระ
ปึ๊กออกมาแล้วมันก็ถอดมาได้เลยนะครับนี่ ครับช่วงนี้ห้าร้อยหกสิบบาท ใครสนใจก็ลองดูนะครับผม
เด้อ
ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายครับ